อันนี้เป็นการตลาดที่ช้าแต่ผมว่ามันยั่งยืน ต้องพัฒนา product ของเราอะ ให้ดีที่สุด เมื่อ product มันดีแล้วเราใช้ product เป็นตัวโปรโมทผู้บริโภคมาใช้ ก็เกิดการบอกต่อส่งต่อส่งต่อ ความภาคภูมิใจของผมมันไม่เท่ากับผลประโยชน์ของผู้บริโภค เพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือผู้บริโภค ผมจุตินัทปิยะวิรวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อพอนะครับ ก็เป็นเจ้าของแล้วเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ MITH ครับ น้ำหอมที่ใช้กับตัว น้ำหอมที่ใช้กับบ้าน ครบวงจรเรื่องความหอม แบรนด์น้ำหอมไทยไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ครับ ตลาดให้การยอมรับมากขึ้น ถ้าเมื่อ 9 ปีที่แล้วเนี่ยครับ มันยากมาก เพราะว่าเรายังไม่ค่อยมีใครทำแบรนด์น้ำหอมไทยขึ้นมา นั้นทุกคนก็จะรู้จักแต่แบรนด์น้ำหอมที่เป็น global brand หรือเป็น designer brand ดังๆของต่างชาติใช่ไหมครับ แล้วก็ยากมากที่จะทำให้คนไทยยอมรับในผลิตภัณฑ์ของคนไทยเอง การไปลองน้ำหอมตามเคาน์เตอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่อึดอัดที่พนักงานที่จะได้รับการบริการที่ไม่ดี การทดลองน้ำหอมก็ยากเย็นเหลือเกิน แต่ว่าของผมเนี่ยพยายามทำแบรนด์ MITH เนี่ยให้เป็นเรื่องง่าย ให้เป็นเรื่องของเรื่องการเดินเข้ามาแล้วเราพร้อมที่จะบริการลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้ทดลองกลิ่น เราจะไม่ hard sell ผมบอกพนักงานตลอดพนักงานที่ยืนขายหน้าร้านว่า ผมไม่ได้จ้างคุณมาเป็นพนักงานขายนะ คุณเป็นพนักงานที่ให้การบริการลูกค้าเท่านั้น และให้ information คือให้ข้อมูลของสินค้าไปกับ ผู้บริโภค ส่วนการขายเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่คุณ ถ้ามันดีพอ มันมีจุดขายด้วยตัวมันเอง product สามารถขายด้วยตัวมันเองได้ โดยที่คุณไม่ต้อง force ไม่ต้อง hard sell ไปที่ลูกค้าเลย แค่นี้เองครับ กระบวนการที่สำคัญที่สุดก็คือการทำกลิ่น ซึ่งผมก็ไปศึกษามาหลายที่ตอนช่วงแรกๆ ไป take course ไปเรียนกับ perfumer หลายๆท่านอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเราก็ลองผิดลองถูก กลิ่นมันก็ยังไม่มีความซับซ้อน กลิ่นบางกลิ่นก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย จนสุดท้ายเราต้องกลับมามองย้อนตัวเองแล้วว่า ถ้าเราต้องการความแข็งแรงของ branding จริงเนี่ย เราต้องไปทำในสิ่งที่เราถนัดมากกว่าถ้าเราเป็นนักออกแบบ เราก็อาจจะไปออกแบบเรื่อง packaging ออกแบบของ branding ออกแบบ identity คือความเป็นตัวตนของ branding แต่เรื่องของกลิ่นเนี่ย เมื่อเราศึกษาไปถึงระดับหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เราก็เริ่มต้นจาก House Fragrance เล็กๆ จากประเทศอังกฤษที่เป็นซัพพลายเออร์ให้เราอะไรเงี้ยครับ ก็มี perfumer ตัวเล็กๆ rookie หน้าใหม่ๆ ที่อยู่ใน House Fragrance นั้นคอยพัฒนาสูตรน้ำหอมให้เรา ใช้คนที่เขาเป็นมืออาชีพทำงานให้เราดีกว่า แล้วเราก็ผันตัวเองไปทำในสิ่งที่เราถนัดดีกว่า Put the right man in the right job นึกออกไหมฮะเราก็ควรจะ put ตัวเราเองด้วยไปในสิ่งที่เราต้องใช่ด้วยหมายถึงว่าถ้าเราไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่อะครับมันก็เสียเวลาแล้วก็ทำให้องค์กรมันมีแต่ความเสียหายเราแค่ทำในสิ่งที่เราถนัดแล้วเราก็ เราไม่ถนัดสิ่งไหนเราก็ไปใช้คนอื่นไปจ้างคนอื่นมาทำให้เรา ในปีแรกๆเมื่อตอนที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราไม่ใส่เงินไปในการตลาดเลย ไม่โปรโมทอะไรทั้งสิ้นเนื้อแท้ของการทำธุรกิจน้ำหอมมันก็คือน้ำหอมสิ่งที่เราควรจะ push เงินก็คือ push ทรัพยากรไปทั้งหมดเนี่ยไปกับสิ่งใดมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เป็นเนื้อในใช่ไหมครับก็คือน้ำหอมนั้นเราจึงต้องพัฒนา product ของเราอะ ให้ดีที่สุดเมื่อ product มันดีแล้วเราใช้ product เป็นตัวโปรโมท เป็นตัวการทำการตลาดด้วยตัวมันเองโดยการผู้บริโภคมาใช้ ก็เกิดการบอกต่อส่งต่อส่งต่อ อันนี้เป็นการตลาดที่ช้าแต่ผมว่ามันยั่งยืนผมรู้สึกว่าผม success มากที่ว่าเราทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถพูดได้กับคนข้างนอกได้เลยว่าเขาใช้น้ำหอมแบรนด์ MITH นะ และไม่ใช่แค่กล้าพูดกล้าพาเพื่อนมาที่ shop เราเพื่อมาป้ายยาว่าเนี่ยน้ำหอมคือกล้าแนะนำผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันตอบโจทย์แล้วเรามาถูกทางนะสิ่งที่เราทุ่มเทมาแล้วเราแนวความคิดของเราอาจจะแปลกกว่าชาวบ้านเขาแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นทางเดินที่ถูกต้องแล้ว เรามาถูกทางแล้ว เราอยากไประดับนานาชาติเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะสู้กับแบรนด์นานาชาติได้ยังไง วิธีผมทำง่ายๆเลยในเมื่อแบรนด์ global หรือ luxury brand เขาใช้อะไรเราก็ใช้สิ่งนั้นด้วย ในเมื่อเขาใช้ perfumer ระดับโลกผมก็จะไปหามาให้ได้มันเลยเป็นก้าวที่ MITH ก้าวกระโดดมากเมื่อตอน3ปีที่แล้วที่เราเริ่มมี perfumer ระดับ master มาทำให้เราเนี่ย มันก้าวกระโดดเลยมันสร้าง branding มันสร้าง awareness ให้กับ branding มากมันสร้างความยอมรับให้กับระดับนานาชาติว่าเฮ้ย ทำได้ไงอ่ะแบรนด์ไทยแบรนด์เล็กๆแบรนด์หนึ่งคุณสามารถเอา perfumer ระดับโลกที่สามารถรวมระดับ perfumer ระดับนี้มาอยู่ในแบรนด์ผมรู้สึกก็เป็นความภาคภูมิใจนะความภาคภูมิใจของคนไทยสุดท้ายผมว่า ความภาคภูมิใจของผมมันไม่เท่ากับผลประโยชน์ของผู้บริโภคเพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผู้ที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือผู้บริโภคคือเขาได้ใช้ของดีได้ใช้ของระดับมันเป็นระดับโลกแล้วจริงๆแต่ในราคาแบบขวดเริ่มต้นแบบพันกว่าบาทไม่ถึง 2,000 แต่เขาสามารถใช้ได้แล้ว พอเราทำงานระดับโลกเราจะรู้เลยว่าระดับโลกก็คือระดับโลก มันทำให้แบรนด์เราต้องขยันมากขึ้น เราต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่า เรายังมีข้อด้อยมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง ซึ่งพอเรากลับมามองตัวเองมันเต็มไปหมดเลย พอเรามองพิจารณาตัวเอง เราก็จะรู้ว่าข้อเสียของเราคืออะไร แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไร ในโลกนี้มันไม่มีคำว่า perfect อะสิ่งที่ผมต้องทำคือเข้าใกล้คำว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุด เราไม่มีทางไปจบคำว่าสมบูรณ์แบบหรอกคำว่าสมบูรณ์แบบของแต่ละปีอะมาตรฐานมันสูงขึ้นเรื่อยๆ นั้นเราอะต้องสูงขึ้นตามคำว่ามาตรฐานของคำว่าสมบูรณ์แบบขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราจะเป็นนักธุรกิจหรือเป็นเจ้าขององค์กรเนี่ยเราจะต้องรู้จิ๊กซอว์จำเป็นต้องรู้จิ๊กซอว์ทุกส่วนของภาพรวมทั้งหมดนะครับ คุณเชื่อไหมว่าทุกองค์ประกอบของการสร้าง product ครับ ผมเดินไปสรรหาเอง เดินไปพาหุรัดเอง เดินไปสำเพ็งเอง เพื่อไปหา ไอ้พวกองค์ประกอบต่างๆ ที่เราจะมาใช้ใน packaging หรือใน product ของเราเนี่ยฮะเพื่ออะไรเพื่อเราจะต้องไปรู้ต้นทุนจริง ๆ ไปรู้จักซัพพลายเออร์ของเราจริง ๆ ว่าเป็นใครเราจะเลือกรู้ได้ว่าเราจะรู้แต่องค์รวมไม่ได้หรอกเพราะว่าวันหนึ่งที่เราต้องถ่ายทอดไปถึงพนักงานหรือ คนที่ทำงานให้เราอะครับ เราจะต้องรู้ปัญหาทั้งหมด รู้จักเขาเรียกว่ารู้จักองค์ประกอบ รู้จักองค์กรเราทั้งหมดอะครับจำเป็นในฐานะของผมจำเป็นต้องรู้ทั้งหมด ก่อนที่คุณจะเอาเงินเขาอะ คุณจะค้าขายอะ คุณอยากได้เงินจากลูกค้า คุณตอบตัวเองหรือยังว่าคุณให้อะไรกับผู้บริโภค คุณให้สิ่งที่ดีกับเขาหรือยัง นั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเราต้องมองย้อนไปก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำออกมามันดีพอที่จะไปขายเขาหรือยัง เราต้องมองย้อนกลับไปว่าถ้าเราเป็นในฐานะเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยไอ้ product เนี้ยมันดีพอที่เราจะใช้หรอ นั้นสิ่งที่เราต้องไปทำคือเราต้องไป research เราต้องรู้เลยว่าในตลาดเนี่ยมัน มีกี่แบรนด์ละ เขาขายกันเท่าไหร่ เขาขายกันยังไง เขามีกลิ่นแบบไหน เราต้องศึกษาคู่แข่ง ศึกษาคู่แข่งเสร็จ เราต้องศึกษากลุ่มผู้บริโภคอีกว่าผู้บริโภคต้องการอะไร จะต้องไป ขายที่ไหน ขายให้ใคร ขายเท่าไหร่ ขายเมื่อไหร่ เราต้องตอบคำถามพวกนี้ให้ได้หมดก่อน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก